สวัสดี สวัสดีวันอาทิตย์ครับ เอ้ย สวัสดีวันเสาร์สิ ฮัลโหล ฮัลโหล แต่เดี๋ยวก็จะวันอาทิตย์กันแล้วเนอะ สวัสดีใครเข้ามาแล้วบ้างครับ โอ้โห เรียกร้องกันเข้ามาเลยนะครับ ว่าอยากไลฟ์สดนะครับ อยากดูพี่นิกไลฟ์สด จะเอ๋ไม่เข้ามาบ้างแล้ว เมนได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี อ้าว ทักทายกันได้เลย ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็พิมพ์ข้อความที่อยากคุยกับพี่นิกนะครับ ตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ทักกันมารัวๆเลย มา สวัสดีไหนใครทักคนแรกน้องอะตอมนะครับ น้องอะตอมมาทักคนแรกเลย สวัสดีครับน้องอะตอม สวัสดีครับ บอสคิง มีแล้วดีมาก ได้ตัวอะไรมาลุ้นกัน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันออกมาสักพักแล้ว เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีกันแล้ว แต่มาดูกันว่า เฮ้ย จะได้ตัวเหมือนพี่นิกหรือเปล่านะครับ ใครครบบ้าง ใครครบกันบ้างแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี อย่าเรียกชื่อพี่นิกอย่างเดียว อย่าลืมบอกชื่อเล่นตัวเองนะครับ ตามด้วยข้อความที่อยากคุยกันด้วยนะ สวัสดีครับ โอเค เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้วันเสาร์ ก็นอนกันดึกใช่ไหม สี่ทุ่มก็ยังเข้ามากันเยอะแยะเลยนะครับ นี่ วันนี้เรามาดูกัน สี่กล่องได้มา สี่กล่อง สี่แบบเลยนะครับ ตัวละครก็มาจากโปเกมอน X Y Z นะครับ ก็เป็น starter gen หลักๆเลยนะครับ สี่กล่องนี้ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง อ่ะ รอสมาชิกก่อน อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ ด้านหลังดีกว่า ดูด้านหลังเพราะว่ามันมีแบบให้เลือกเยอะมาก สวัสดีทั้ง สามสิบเอ็ด คนด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้พี่นิกหน่อยนะครับ กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อย ใครเข้ามาแล้ว นี่นี่นี่ มีแบบไหนกันบ้างแล้วครับ ชอบแบบไหนกันที่สุดเนี่ย แต่ว่าพิกาจูเยอะๆไปไหมนะ พิกาจูเยอะมากเนอะ ตัว starter ของ Gen X Y Z ก็เยอะนะ พี่นิกรีวิวอะไร วันนี้ครับ รีวิวตัวนี้เลย ขนมโอเดนย่านะครับ ก็เป็นขนมโอเดนย่า แล้วก็แถมนะครับ เป็นการ์ดโฟมโปเกมอนสามมิตินะครับ ก็มีฐานยืน มีหลายแบบเลยทีเดียวเชียวนะครับ เนี่ยมีตั้ง ยี่สิบ แบบเนี่ย แล้วก็พี่นิกได้มาสี่กล่องครับ ก็พยายามเลือกมาให้เป็นตัว starter เริ่มต้น ทั้งสี่สีเลยนะครับ สีฟ้าคิโรมัสึสีแดงฟอกโกะนะครับ สีเขียวฮาริมารอน แล้วก็สีเหลืองจากพิกาชูนั่นเอง ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้ามาพร้อมแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูไปเลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูกันได้เลย เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอากล่องไหนก่อนมา กล่องไหนก่อน อารมณ์เหมือนแบบ starter เริ่มต้น เริ่มเกมเวลาเริ่มเกมเราจะได้เลือกตัวละครฟรีใช่ไหมอ่ะ ลองเลือกกันดูเอาสีไหนก่อนเลยครับ ใครเม้นมาตอนนี้เลือกเลยกล่องนั้นก่อนเลย พี่ดิกรู้จักไททันไหมน้องแบงค์ไททันนี่คือ Attack on Titan หรือเปล่า รู้จักสิ เอากล่องไหนก่อนเร็วกล่องแดง โอเค น้องสุดารัตน์บอกมาว่ากล่องแดงซึ่งเป็นตัวที่พี่นิกชอบด้วยนะครับอ้าวเริ่มกันที่ฟอกโกะกันเลยนะครับ จะได้อะไรนะ อุ๊บ เอาอุปกรณ์ช่วยดีกว่า กล่องจะได้ไม่เสียนะครับ นี่ สงกรานต์ไปเที่ยวกันไหนกันเนี่ย จะสงกรานต์แล้วเนอะ ยาวมากๆนะครับ พอเราแกะออกมา นี่ครับก็จะมีขนมนะครับ โอเดนย่า น่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหม ข้ามไป นี่การ์ดโฟมมีอันเดียวนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ พี่นิกเปิดกล่องฟอกโกนะครับ ได้นี้แล้วนะครับ ได้พิคาชู อูอูอู เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต่อทีเดียวนะครับ ก็ลักษณะก็เป็นการ์ดโฟมเลยครับ แกมอาความหนาก็หนาอยู่นะเนี่ย นี่นี่ อ่ากล่องที่หนึ่งได้พิคาชูนะครับ ด้านหลังก็เป็นโปเกบอลสีเหลืองนะครับ สีเหลืองออกทองทอง อ่าแยกไว้ก่อนนะ ทีนี้สีต่อไปพี่นิกเลือกเลยละกัน เลือกเป็นฮาริมารอนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบด้วยกัน ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ให้พี่นิกหน่อยนะครับ เสียงเพลงดังไปหรือเปล่าบอกกันได้นะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ตัวอะไรเนี่ย พิคาชูแถมซ้ำด้วย โอ้ my god เสียเที่ยวสุดๆ กล่องฮาริมารอนะครับ ได้พิคาชูซ้ำอ่ะ โอ้ สุดเซ็งนะ ลองดูว่ากล่องพิคาชูจะได้พิคาชูไหมนะครับ มันไปกระจายไหนกันหมดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะกล่องละยี่สิบบาทนะครับ พี่นิกได้มาสักพักแล้วแหละ ได้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มิวทู ว้าว ไม่เสียเที่ยวที่ได้โปเกมอนในตำนานนะจ๊ะ มิวทูนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะ เออ งานดีอ่ะ สวย รู้สึกเลยว่ามันจะเป็นตัวเหมือนการ์ดโฟมนะครับ แต่ว่ารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ดีนะครับ เคโรมัสึเขย่า เคโรมัสึตัวโปรดใคร ตัวโปรดใครบ้าง กล่องฟ้าแกะแล้วนะ โอเค เออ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  น้องแบงค์พูดถึงไททันใช่ไหม จะรักษากำแพงใช่ไหม กลัวไททันมาบุกเหรอ ได้ตัวอะไรนะ พร้อมยัง พร้อมยัง พิมพ์ชื่อมา พิมพ์ชื่อมา ปึ้ง เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร นี่ อ่ะ ตอนนี้เราได้มาครบแล้วนะครับ สี่ลาย อย่างที่เห็นกันนี่ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ <laughs> ว่า มีตัวซ้ำด้วยตัวหนึ่งนะ จ่อยสุดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกล่องไว้ข้างหน้าด้วย ถ้าจำไม่ผิดก็ราคากล่องละยี่สิบนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็น แต่ตอนนี้แพ็กเกจอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว พี่นี้เห็นมีล่าสุดเป็นยางลบด้วยนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็คงได้เจอกันนะ กับยางลบ โอเค ได้สี่แบบให้ดูกันใกล้ๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันพิคาชู ก็ประกอบเลยดีกว่าไหม ตึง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  ลูคาริโอใช่แล้วลูคาริโอเนี่ยสามารถ Mega ได้ด้วยใช่ไหม อืมอืมอืม โอเค พร้อมแล้วนะครับ เรามา ประกอบกันดีกว่า เอากล้องออกไปตึงตึง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์พี่นิกหน่อยนะครับ นี่นี่นี่มิวทูด้วยสุดยอดมากๆเลย สวัสดีทั้ง สี่สิบหก คนด้วย ขอบคุณที่กดไลค์พี่นิกนะครับ เยี่ยมมากๆเลยทีเดียว ประกอบตัวไหนก่อนดี ประกอบพิคาชูก่อนดีกว่า ง่ายสุดๆเลยนะครับ นี่ ด้วยความที่มันเป็นการ์ดโฟมนะครับ เราก็สามารถที่จะแกะได้อย่างเบาบาง ไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เป็น อ่า คลิปก่อนหน้านี้พี่นิกไลฟ์สดแกะอะไรไปที่มันเป็นเหมือนฉากเหมือนกันเนอะ แต่ว่าตัวนั้นจะยากหน่อยนะครับ ที่แถมจากเม็ดโฟมนะครับ แถมจากลูกอมอ่ะ เป็นเหมือน เป็นเหมือนโฟมยางมันก็จะแบบว่าเหนียวกว่า อันนี้เป็นโฟมกระดาษเลยนะครับ ประกอบง่ายมากๆดูนะ ชึบเข้าไปแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ปิกาชู นี่ครับ ตึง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  น่ารักไหมเนี่ย นี่ ขนาดก็กำลังพอดีครับ สามารถไปใส่ตู้โชว์ได้เลยนะครับ เบาๆแบบนี้ ปุ๊บ ตัวต่อไป ตัวนี้ซ้ำอ่ะ แยกไว้เลยแล้วกัน ต่อก็ได้อ่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดนะครับ วันนี้พี่นิกแกะนะครับ ขนมโอเรนย่านะครับ แถมฟรีเลยสำหรับการ์ดโฟมโปเกมอนนะครับ เป็นสามมิตินะครับ มีให้เลือกตั้ง ยี่สิบ แบบเนี่ย เดี๋ยวเรามาช่วยกันดีกว่านะครับ ว่า ยี่สิบ แบบเนี่ย นอกจากนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งขอประกอบให้เสร็จก่อนนะ ไหนน้องอะไรเนี่ย น้องจีจีบ้าบอกว่ามีแล้วมีมิวทูเหมือนพี่นิกเลยเยี่ยมมากเลยนะ มีอีกหลายตัวที่พี่นิกอยากได้นะ จริงๆอยากได้พวก starter gen สามเนี่ย เอ้ย โทษครับ starter gen หก ก็พวกนี้แหละแก๊งฮาริมารอนฟอกโกะแล้วก็ อ่า เคโรมัสึนะครับ ก็ตัวนี้เป็นพิกาชูคู่เป็นฝาแฝดเลยนะครับ ต่อไปลูคาริโอ ลูคาริโอนะครับ ภาค XY ก็มีร่าง Mega ด้วยเนาะ Pokemon Sun Moon เป็นไง เริ่มดูกันยังเมษายนนี้นะครับ ก็ทาง True ประกาศแล้วเนอะทางช่อง True Spark Jump ใช่ไหม ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ พี่ชี้ของเรามีหน้าตาเปลี่ยนไปใหม่นะครับ วันนี้เห็นของเล่นกันชัดๆเลยเนอะหน้าพี่นิกดูบ่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันตอนส่งท้ายทีเดียว มีน้องๆบอกมาว่าทำไมวันนี้ไม่เห็นหน้าพี่นิกนะครับ โอเค นี่ลูคาริโอ ต้องบอกเลยว่าตัวงานโอเคเลยนะสำหรับ ราคาประมาณนี้ เพราะว่าสีสันแล้วก็ตัวโฟมก็ค่อนข้างหนา ใครที่อยากเนรมิต ของเล่นที่แบบว่าเป็นสไตล์แบบการ์ดโฟมตั้งโชว์เหมือนฉากจริงๆ ที่เราเคยเห็นตามงานอีเวนต์นะครับ เนี่ยนะฮะตอบโจทย์เลยทีเดียว แต่ว่าตัวช่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับ เวลาเราใส่ตัวนี้เข้าไปก็อาจจะ ทำให้มันหลวมได้นะครับ อันนี้คือจุดที่พี่นิกเจอนะ ว่ามันหลวมไปนิดนึง ก็อาจจะต้องไปหยอดกาวเพิ่มนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะล้มได้ อ่ะลูคาริโอก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายเลยไฮไลท์ของเรานะครับ โชคดีเหมือนกัน นอกจากได้ตัวพิกาชูซ้ำนะครับ เรายังได้มิวทูด้วยนะครับ นี่ ด้านหลังก็เป็นสีของมิวทูนั่นแหละ ก็ยึดมาข้างหน้าเลย ง่ายๆ แกะง่ายครับ การ์ดโฟมตัวนี้ ก็สามารถเอากรรไกรจิ้ม ไหนลองจิ้มเบาๆดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ประกอบง่ายสุดๆ นี่ครับ ดูกันชัดๆมิวทูถ้าสนิทกันจะบอกว่าแม่งมิวทูโคตรเท่อะเอ้ยอะสวัสดีทั้งเท่าไหร่เนี่ยสามสิบแปดคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์พี่นิดนิดนึงนะครับ นี่มิวทูน่ารักอะปลื้มสุดแล้วตัวเนี้ย อ่าดูสรุปนะครับ ขนมโอเดนย่านะครับ ที่พี่นิกได้นะครับ นี่ให้ดูข้างหน้าก่อน ก็ได้อย่างที่เห็นเลยพิกาชูสองตัวนะครับลูคาริโอนะครับแล้วก็มิวทูทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อ่านอกจากเนี้ยสี่สี่ตัวสามแบบที่มินิกวางอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีแบบอื่นๆที่เราจะได้ตามล่าหากันอีกนะครับ มีตัวไหนบ้างอ่ะให้ดูที่หลังกล่องก่อนนะ เห็นกันชัดๆแบบนี้ เริ่มจากซ้ายสุดเลยนะ ซ้ายสุดแถวบนครับลิซาดอนนะครับ ตามมาด้วยเคโรมัสึฮาริมารอนพิกาชูนะครับ แล้วก็แถวที่สองเนอะก็เป็นฟอกโกะนะครับ ถัดมาเป็นคาแม็กฟูชิกิบานะ แล้วก็พิกาชู แถวที่สามครับ ถัดมาอีกก็เป็นมาฟ็อกซี่นะครับ เกโคงะนะนิมเฟีย แล้วก็พิกาชู แถวที่สี่นี่ ยันยำชามนะครับ ยันชามนี่ ชอบเรียกยันชามมากเลยเพราะว่าชื่อมันดูตลกอะ่ะ เป็นแพนด้าสายโหดเหมือนกันนะครับ พอแปลงร่างสองอะ่ะโอ้ยมันจะล้มง่ายไปไหนเนี่ย สงสัยต้องไปติดกาว โอเค ทีนี้เราค้างอยู่ที่ยำชามนะครับ ก็อ่ามิวทูถัดมาครับ ก็เป็นตัวที่พี่นิกได้เนอะแล้วก็ร่างสามนะครับ ของฮาริมารอนนะครับบิชื่ออะไรชื่ออะไร อะไรนะ มาทันไหมมาทันนะครับ ผมไลฟ์คนแรกเลยนะครับ โอเค จานชาม เออเออเอออันนี้ผ่านมุกอันนี้ผ่าน น้อง Stay Studio ใช่ไหมโอเค สวัสดีครับอ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วฝากกดไลค์พี่นิกนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวที่ห้านะครับ แถวที่อ่าโทษครับ แถวที่สี่เจ้าหมีแพนด้าของเรานะครับ จานชามเว้ยยำชามนะครับ แล้วก็มิวทูถัดมาร่างสามนะครับ ของฮาริมารอนนะครับบริการอนนะครับ แล้วก็พิกาชูอีกนะครับ แล้วก็แถวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเมกาบาชโมนะครับ แล้วก็ลูคาริโออีวีแล้วก็จบด้วยพิกาชูนะครับ สังเกตเลยแถบนี้นะครับโปเกมอนไฟนะครับ ยกเว้นเจ้าเจ้าอ่าหมีแพนด้าของเรานะครับ ที่ไม่ใช่เนอะตัวนี้ก็เป็นสีฟ้าก็เป็นโปเกมอนน้ำรวมเลยนะครับ ก็มีพืชอยู่ใกล้กันนะ แล้วก็แถวฝั่งนี้ก็พิกาชูเหมารัวรัวเลยนะครับ อ่ะก็สรุปแล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบ แบบใช่ไหมก็อย่างที่เห็นเลยครับ ตัววัสดุก็เป็นโฟมการ์ดโฟมนะครับสามมิติเวลาตั้งออกมาตั้งแล้วก็ดีอ่ะก็สวยดีนะครับ เหมาะกับตู้โชว์แต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะ เอามาเล่นเป่าอะไรอย่างงี้ก็จะล้มง่ายนิดนึง โอเคสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้นี่นี่นี่ขนมโอเดงย่านะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่อยากคุยต่อกับพี่นิกนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยพิมพ์ข้อความที่อยากคุยนะครับ ตามด้วย ชื่อเล่นนะครับ จะได้เรียกกันได้ อยากคุยอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันมาได้เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิป rerun นะครับ ก็สามารถข้ามแล้วก็จบที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่นิกด้วยนะครับ ตอนนี้มี สี่สิบหก สี่สิบหก คนที่กำลังดูพี่นิกอยู่นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยอ่ะทีนี้เป็นช่วงคุยกันสบายๆครับสำหรับวันเสาร์แบบนี้ก็ดูไอ้เจ้าตัวนี้ไปด้วยเนอะอ่ะถามคำถามมาได้นะครับ ใครที่ยังอยากคุยอยู่ เดี๋ยวอยู่คุยกันอีกแป๊บหนึ่งเนอะพี่ไปซื้อที่ไหนมานะครับ น้องนวพล ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า อ๋อ นี่บอกเลยว่ามีวางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Only ด้วยนะครับ ก็ที่อื่นไม่มีขายนอกจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะ ราคากล่องละ ยี่สิบ บาทนะ พี่ผมอยากได้ ทรี ดี เอส ซื้อเลย มือสองเยอะแยะนะครับ ไม่แพง พี่นิกรู้จักตัวละครตัวไหนบ้าง ตัวไหนของอะไรอ่ะ น้องแบงค์ น้องอะตอมบอกว่าอะไร อ๋อ ซื้อจากเซเว่นนะครับ มีขายที่เซเว่นที่เดียว ไม่ใช่เบก้ามาชาโม มันคือเมกาอะไร มันคือเมกาอะไรครับ มาทันไหมน้องฟิล์ม น้องฟิล์มสวัสดี มีหยอดมุกแฮ่ๆเออเออเออจำได้ไหมตายาย โอ้ย มันมาเป็นเพลงแล้วจำได้ไหมเลยเหรอ วันนั้น วันนั้น ตอนที่ไลฟ์สดมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องเนยเลิฟหรืออะไรเนี่ยแหละ บอกพี่นิกว่าอยากฟังเพลงนานๆ ใครเคยดูมาเกน่าบ้าง The Movie ที่เป็นมาเกน่านะครับ เนอะเพลงเพราะมากเลยนานๆ เอาไว้เดี๋ยวไปฝึกร้องก่อนนะ เดี๋ยวมาร้องให้ฟังดีไหมแต่ว่าเป็นคนร้องเพลงไม่พอนะ บาซาโม่เฉยๆใช่ป่ะ ไม่ใช่ร่างเมกาใช่ไหมอ๋อโอเค ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ น้องรีวิวมัสไลเดอร์ โอ้ชื่อเท่จริงๆ รีวิวมัสไลเดอร์จริงป่ะ เดี๋ยวต้องตามเข้าไปดูละ มิวทูมีอีกไหม ต้องไปลองเปิดดูนะครับ ก็หายากมากเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะด้วยความที่มันมี ยี่สิบ แบบแต่จริงๆอยากได้พวกเก๊กคงงะนะ ได้มาฟ็อกซี่อะไรอย่างงี้ มันน่าจะเด่นหน่อย ทำคลิปต่อเลยครับ โอ้คุณพระ พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์ ถ้าคืนนี้ตัดเสร็จทัน พรุ่งนี้จะได้ดูกันนะ สวัสดีทั้ง สี่สิบสี่ คนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นิดนึง สิบแปดบวกคืออะไรอะ สวัสดีน้องเบส โอ้ ขอบคุณน้องเบสมากครับ เยี่ยมมากเลย ก็อยากให้ติดตามกันแบบนี้ต่อไปเนอะ พี่เล่น อาร์ โอ วี ไหม น้องสายฟ้า พี่นิกเล่น อาร์ โอ วี นะครับ สามารถตามหาตัวละครของพี่นิกได้ในเกม search ไปเลย เอาชื่อช่องพี่นิกไป search ไอ ซี ยู Anime ครับ เจอกันได้นะครับ พี่นิกสายแบบโปรยน้ำ โปรยน้ำแข็ง เจอกันได้ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ โอเค สวัสดีครับพี่นิกผมชื่อปลื้มสวัสดีน้องปลื้มด้วยนะฮะโอเค <laughs> ระหว่างนี้นะครับเป็นช่วงเวลา Exclusive มีอันนึงที่พี่นิกอยากเอามา แกะให้ดูเร็วๆนี้เดี๋ยวแง้มให้ดูแต่ว่าไม่หยิบออกมาจากกระเป๋านะครับอ่ะ เดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวหยิบให้ดู ตาแดงตาแดงตาแดงไม่ใช่กระเป๋า YouTube มันคือของข้างใน อันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับสำหรับใครที่ยังอยู่คุยกับพี่นิกต่อนะครับ ให้แง้มดูของในถุงก่อน เร็วๆนี้จะได้เจอกับรีวิวตัวนี้นะครับเป็นของที่พี่นิกฝากเพื่อนซื้อที่ญี่ปุ่นมาเออเออเออเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมีอะไรบ้างอ่ะ ให้ดูแบบยั่วน้ำลายสุดๆนะ เร็วๆนี้จะได้เจอกับรีวิวนะครับเฮ้ยเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง ไหนใครตาดีบอกมาเห็นอะไรบ้าง น้องมิวสิกซาซ่าพี่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโปเกมอนไม่เลยพี่นิกไม่ได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับก็แค่เป็นคนหนึ่งที่ชอบแล้วก็มีของสะสมเยอะโอ้ไม่ได้รู้เยอะมากเลยนะครับก็เนี่ยรอน้องๆเข้ามาช่วยแชร์นะครับบางทีก็อ่านชื่อตัวละครผิดบ้างอะไรอย่างนี้นะ น้อง House Channel นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตามเข้าไปใน Channel น้องนะครับถึงจะพิมพ์มาแบบนี้ก็ตาม พี่นิกผมมีเก๊กคงงะกับพิคาชูลิซาดอนเออพี่นิกอยากได้ลิซาดอนนะโอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้กันเนี่ยรู้หรือเปล่ามันคืออะไร น้องเจียเหรอสวัสดีพี่เล่นแวนการ์ดไหมพี่นิกไม่ได้เล่นแวนการ์ดนะครับน้องเลอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูอันนึง สวยไหม เร็วๆนี้เร็วๆนี้เจอกัน นี่แอบให้แอบดูโปเกมอนซันมูนตัวอะไรตัวอะไร เร็วๆนี้เราจะได้ดูกันแล้วนะโปเกมอนซันมูนนะครับ พี่ซื้อกี่บาท เออเออเออบัดดี้ไฟไม่ได้เล่นนะครับหนูดูสดทุกครั้งเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะใครที่ดูสดเรามาทักกันแบบนี้นะครับ น้องณัฐพลนะครับขอบคุณมาก อะไรนะบอกให้หันหน้าเหรอโอเค ให้ดูก็ได้ พี่วาดรูปให้ดูพี่วาดรูป skill วาดรูปกากมากนะครับอย่าได้หวังจะเห็นรูปวาดจากฝีมือพี่นิกนะครับบอกเลยว่า กากมากๆเลยทีเดียว ไปไหนแล้วล่ะมิวทูเราเมื่อกี้ล่วงไปแล้วอ่ะ ก็เร็วๆนี้ใครที่ได้เห็นแง้มๆกันไปแล้วใช่ไหมก็น่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้เนาะคือถ้าไม่ขี้เกียจนะครับก็จะได้เจอกันเร็วขึ้น ก็มากระตุ้นเม้นใต้คลิปได้นะครับเมื่อไหร่จะลงคลิปอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นแรงกระตุ้นนิดนึงช่วงนี้อาจจะวุ่นๆหน่อยเนาะ โอเคหลายคนที่เพิ่งเข้ามาดูตอนนี้อาจจะสงสัยเฮ้ยพี่นิกทำอะไรวะรีวิวอะไรเนี่ยคุยอย่างเดียวนะครับก็คือรีวิวไปแล้วนี่ครับตัวต่อ โปเกมอนสามมิติตัวเนื้อเป็นการ์ดโฟมนะครับ แล้วก็ แถมนะครับจากขนมโอเดนย่ากล่องละยี่สิบบาทนี่ไปดูกันได้มียี่สิบแบบนะ แล้วก็โจ๊กคนอโจ๊กคนอที่พี่นิกเล่นละครโปเกมอนไปนะครับถือว่าเป็นคลิปพิเศษเหมือนกันโจ๊กคนอได้ครบแล้วนะครับได้ครบทั้งหมดแล้วไว้เดี๋ยวเรามาประกอบด้วยกันนะครับเร็วๆนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ยังติดค้างทุกคนอยู่ นะครับโจ๊กคนอไหนใครได้ครบกันบ้างแล้วนะพี่นิกได้ครบแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้มาเจอกันแน่นอน ไม่ได้เล่นบัดดี้ไฟนะครับน้องอนุสานะครับ สวัสดีน้องวิมลพันธ์นะครับ บอกแล้วนะอ่านชื่อใครผิดอย่ามาโกรธด้วยให้พิมพ์ชื่อเล่นท้ายข้อความด้วยนะ พี่นิกโมเดลโปเกมอนพี่นิกจะสดหรือไม่สดเนี่ยเออพี่คิดอยู่นะเพราะว่าวันนั้นยาวอยู่นะเป็นชั่วโมงเลย ได้ลิซาดอน โอเค น่าจะคุยกันมาสักพักแล้วเนอะขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ที่เข้ามาดูกันห้าสิบกว่าคนเลยเหรอทีเดียวใครที่ไม่ได้มาตั้งแต่แรกต้องขอโทษด้วยนะครับแต่อย่าลืมจบหลังจบคลิปนี้มีคลิปออกมานะตอนนี้เราไลฟ์สดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเกือบยี่สิบนาทีเหรอ พระเจ้าคุยกันยาวๆอีกเช่นเคยนะครับอ่ะถึงเวลาจะต้องลากันแล้วนะไหนพิมพ์ข้อความมาอีกจะได้ตอบเป็นล็อตสุดท้ายนะครับเราจะได้ไปกันแล้วนะ จะรีบไปตัดคลิปต่อไงจะดูกันไหมพรุ่งนี้อ่ะอ่ะอ่ะ ติดโปเกมอนตูต่อยจากโครูคาริโอเหรอ บอนนี่น้องบอนนี่น่ารัก มาซาโมอีกไหมไม่มีแล้วดิ อยากให้ต่อสดเหรอโปเกมอนโอเคเดี๋ยวลองชั่งใจดูก่อนนะเพราะรอบที่เราต่อสดนานอ่ะเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็แบบเนอะ แต่ถ้าอยากดูเดี๋ยวก็จะจัดให้ จะไปแล้วเหรอเออใช่จะไปเลี้ยว อยากให้ไลฟ์สดของที่ได้มาครับเออตอนแรกว่าจะทำคลิปนะหรืออยากดูกันแบบสดๆ ก็เม้นกันได้นะ พี่นิกปรับอากาศของโปเกมอนคืออะไรเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้รูปโปเกบอลใช่ไหมที่มันปรับอากาศเร็วๆนี้เร็วๆนี้ น้องอะตอมน้องอะตอมฝากโปรโมทช่องนะครับก็ตามไปส่องน้องอะตอมนะครับได้นะครับพิชยาเนอะ โดราเอมอน รับทราบคืออะไรโดราเอมอนเออมันกำลังจะมี The Movie ใหม่เข้ามาด้วยใช่ไหม โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วจ้าเอ๋เจอกันหน้ากันช่วงสุดท้ายนะครับ วันนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับกับขนมโอเด้งย่าที่แถมนะครับโปเกมอนการ์ดโฟมนะครับสามมิติมีตั้งยี่สิบแบบนะแล้วตัวที่พี่นิกปลื้มที่สุดก็คือตัวนี้ มิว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 ทูนะครับอ่ะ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 สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูไลฟ์สดกันแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่นิกไปก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่งคลิปนี้ไปเพื่อนๆด้วยที่ชอบโปเกมอนเหมือนกันนะครับเราไว้พบกันใหม่นะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 